สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด งานเข้าอีกอุดหนุนพิมรี่พายได้ของหมดอายุ แต่แปะสติ๊กเกอร์ทับจากกระแสดราม่าสินค้าของพิมรี่พายล่าสุดมีรายงานว่าผู้ใช้ เฟซบุ๊ก และคนใน TikTok ซึ่งเป็นลูกค้าอีกรายเจอสินค้าหมดอายุเช่นกัน โดยระบุว่าพิมรี่พายขายทุกอย่าง แต่เพื่อนจะขายของหมดอายุ แล้วเอาสติ๊กเกอร์แปะทับแบบนี้ไม่ได้ใดๆคือไม่ได้แคร์ที่ได้ของแค่หกร้อยแต่โกรธที่ตัวเองเพิ่งออกโรงพยาบาลจากท้องเสียแล้วยังมากินของหมดอายุอีกเราก็นั่งดูซีรีส์ไปมาสังเกตว่ามันแปะไว้ทำไมเปิดมา โอ เอ็ม จี กรี๊ดเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ